สวัสดีค่ะ คลิปนี้ค่ะ ชวนมาทำต้มจืดผักตำลึงใส่หมูสับค่ะ ต้มน้ำซุปยังไงให้ใสและน่าทานนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ล้างผักตำลึงให้สะอาด เราจะเอาแค่ใบเท่านั้นค่ะ ส่วนก้านเราไม่เอานะคะ ก้านตำลึงที่เป็นหนวดเป็นเถาอะค่ะ จะทำให้ติดคอได้ค่ะ เวลาเราทาน เดี๋ยวเรามาเตรียมส่วนหมูสับกันเลยค่ะ หมูสับนะคะ เราจะใส่วุ้นเส้นเข้าไปผสมด้วยค่ะ ให้ตัดวุ้นเส้นเป็นเส้นสั้นๆนะคะ ไม่ต้องสั้นมากค่ะ หลังจากนั้นปรุงด้วยเครื่องปรุงรสค่ะ ขวัญใส่ซีอิ๊วไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อยค่ะ พริกไทยดำที่โขลกละเอียดแล้วนะคะ ใส่ตามชอบได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้นำส่วนผสมมาคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ และพักทิ้งไว้ประมาณสักสิบนาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีส่วนผสมอะไรมั่ง ตั้งหม้อนะคะ แล้วก็ใส่ส่วนผสมลงไปได้เลยค่ะ ตรงขั้นตอนนี้หากเพื่อนๆจะใส่ซุปก้อนคนอร์ก็ใส่ไปได้เลยค่ะ พอน้ำซุปเริ่มสุกนะคะ ให้เราปั้นหมูสับเป็นก้อนเป็นคำๆไปเลยค่ะ ในขณะที่ต้มน้ำซุปนะคะ ให้เราใช้ไฟปานกลางค่อนข้างเบาค่ะ หลังจากน้ำซุปเดือดนะคะ ให้เราเบาแก๊สใช้ไฟเบาเลยค่ะ เราจะไม่ใช้ไฟแรงนะคะ เพราะจะทำให้น้ำซุปขุ่นค่ะ แล้วให้ค่อยๆช้อนฟองที่เป็นไขมันนะคะ ที่อยู่ด้านหน้าของน้ำซุป ตักออกช้อนออกให้หมดค่ะ เพื่อน้ำซุปของเราจะได้ใสค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ปรุงรสด้วยเครื่องปรุงได้เลยค่ะ สังเกตได้ว่าขวัญจะไม่คนในหม้อน้ำซุปเลยนะคะ เพราะว่าจะให้น้ำซุปเราขุ่นนะคะ จะคนแค่ตอนผสมเครื่องปรุงแค่ครั้งเดียวพอค่ะ แล้วปล่อยให้เขาสุกเลยนะคะ ให้ปรุงไปและชิมไปนะคะ ชิมให้รสชาติที่เราชอบค่ะ และเราก็ใส่ผักตำลึงลงไปได้เลยค่ะ เราจะต้มน้ำซุปและผักต่ออีกห้านาทีนะคะ หลังจากนั้นทุกอย่างสุกเราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ยังค่ะ น้ำซุปเรายังไม่เสร็จเรียบร้อยดีนะคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มความหอมและความอร่อยด้วยสิ่งนี้กันค่ะ เตรียมตั้งกระทะและเทน้ำมันรอได้เลยค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ ให้เราเทกระเทียมสับลงไปได้เลยค่ะ ลงไปเจียวให้กระเทียมเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองทองเลยนะคะ แต่ไม่ต้องไหม้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้นำกระเทียมเจียวที่เราเจียวเรียบร้อยแล้ว ใส่ในหม้อน้ำซุปของเราได้เลยค่ะ จะทำให้น้ำซุปของเรามีกลิ่นหอมหวานและอร่อยค่ะ รสชาติดีเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ